นี่ถ้าให้คะแนนถ้าให้คะแนนได้สองกลุ่มเลยนะก็คือกลุ่มสามกับกลุ่มห้า แต่แต่แต่ยังไม่ได้ให้ เมื่อกี้บอกว่าท่านจะให้ รอบนี้ รอบนี้จะให้จริงๆแล้ว รอบนี้ให้จริงห้าสิบคะแนน อีกตั้งตั้ง ให้คะแนนเลยห้าสิบคะแนนที่ห้าครับ สี่ครับ สามครับ สองครับ ไม่ได้ครับ
ทำไม ทำไมไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยมันมีบอย ครับ
เฮ้ยแล้วเพื่อนทำไม่ได้
เพื่อนทำไม่ได้ยกคนห้าง่ายที่มือหนัก
ทำได้ เนี่ย
ตอนแรกก็ท้องเสีย ตอนหลังไม่รู้ว่าเขาเป็นก้อน มีคนอยู่ไหม
ออกมาเลย
มีไหมลูก มีไหมไม่งั้นเดี๋ยวคะแนนผมไม่ทันน้องนะ
ได้ครับมีคะแนนให้ด้วย
โอ้ยการเก็บตัวด้วย นี่
ดูครับ ถ่ายคลิป ผมติดมอเตอร์ไซค์มา แข่งโค้งเลย
ตบมือหนึ่งครั้ง
ไม่แน่นอนตามมอเตอร์ไซค์ผมมาส่งของแถวเขาแล้ว
เริ่มมีตัวเริ่มมีแบบเจ๋งๆแล้วคนนี้คนนี้เราจำได้
ไอ้ตรงผมก็เลยแวะมา เดี๋ยวโอกาสถ่ายคลิปอาจารย์เนี่ยนะ
เราหกสิบเก้าเต้นเราอยู่เช้า
ครับผม
มามาก
ถ่ายคลิปอาจารย์เอกตอน
เออปล่อยแล้ว เพลงนี้เราจำได้
แล้วเดี๋ยวสามทุ่มชิ่งกลับ
ไปผจญภัยเราตกน้ำ อันนี้เราจำได้ มาดูว่าเราเจ๋งจริงหรือเปล่า
มันไม่อยากมองเห็นเลยนะจุดโทษ
โอเคนะหันหน้าไปหาเพื่อนรอบนี้ห้าสิบคะแนน สองพันตะวันตะวัน
อะไรครับอะไรครับ
เอ้ยไอ้คนนี้ละเฮ้ยพี่ครับ
ฮะ ไอ้นี่เป็นอะไรครับ
นี่ขนาดเพื่อนทำแล้วยังไม่ทำอีกเหรอครับ โอ้ยยังไม่เขาทำไปแล้วเนี่ย ทำตามเพื่อนยกนั่งเลยแค่นี้สองห้า เพลงจบแล้วต้องรีบนั่งลงครับ
ไอ้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่าให้นั่งตรงนี้ได้เลย
เออ
โอ้ย
ไอ้นี่เดินไม่ไหวต้องพาออกมา
ไปตะลิงเอาได้แล้วนะ
ครับผม ไปที่คนเกิด
เพราะฉะนั้น สอนมาครึ่งเดียวเอากลับมาทักทายคนดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่ปะเนี่ย วันนี้แม่ปะ
วันนี้
พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง
หน้าเหมือนแม่
จะมาแสดงละครเรื่องอาเซียนร่วมใจรักสิ่งแวดล้อมเชิญชมกันนะคะ
อ่า เอาเสียงตบมือต้อนรับเพื่อนหน่อยเลย ไปไม่ตบมือ พร้อมแล้วเตรียมตัว
ฮัลโหลเพื่อนๆมากิจกรรมปลูกต้นไม้รักโลกกันนะโอเคไหม
ว่าไงคะ อ๋อนี่แกงน้อง นี่แกงน้องเนยเหรอเนี่ย
โอเคค่ะ
รักโลก อะไรอ่ะ ไม่อาบน้ำเลยเหรอ
อะไรจะไปไหนลูก มาทำอนาจารอะไรอย่างนี้ เดินระวังไหม แล้วก็เปิดผ้าถุงมาตรงนี้ ยังไง
ยังไงครับยังไง
เอาไม้ไปลูก
สวัสดีค่ะวันนี้ฉันมาจากประเทศอะไรนะ
ประเทศมาเลเซีย
โอ้โหมาจากมาเลเซีย มามามาเลเซีย ไหนลองทักทายแบบภาษามาเลเซียดิ
Selamat datang.
สัพพมันดาตัง
ไม่มีลูกไม่เอาตังมา
สัพพมันตังหมด ขอให้หนูเดินรอบกองไฟสักหนึ่งรอบเพื่อจะรู้ว่ามาเลเซียแต่งตัวแบบนี้
ใช่ลูก
ใช้ผ้าขาวม้าผืนเดียว
ใช่ไหมลูกอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะแบบนี้เลย
พอแนะนำตัวเสร็จแล้วทำไงต่อ
อ่ะไปเลย
ก็สวัสดีไปแล้วไง
ไม่รู้
เออ ผมมามาแล้วตื่นเต้นไง
เออ มาขอตังค์หน่อย
โอ้
โอ้โหนี่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังปีลูก มาตามหาพ่อไปโรงเรียนเหรอครับ
ว้าย ไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรฮะ โอ้โห
ถอยไปอีก
อย่า
กลัวเนี่ย
อย่าเข้ามาใกล้น่ากลัว มาอีกแล้วยอดมนุษย์ เอาลงลงกันลูก
หอย
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้มาจากประเทศไหนครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากประเทศไหนครับ
พม่าอ๋อ เป็นแรงงานต่างดาวนี่เอง
อ่า มาจากประเทศพม่านั่นเอง
เฮ้ยเอา
อ่าแล้วหลบข้างลูกหลบข้าง
เดี๋ยวลูกคนที่แนะนำตัวเสร็จแล้วไปนั่งอยู่นะออกไปยืนอยู่หน้ากองไฟลงไป
อ่า ประเทศต่อไป
เดินออกไปดิลูก
Angry Bird นั่นเอง
บัวเต สวัสดีจ้ะ
โอ้ชัดเจน
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ครัวค่ายก็มีทักทายแบบเนี้ย
อ่า
ครับ
อันนี้มาจากประเทศอะไรครับ
คนเดียว
กัมกัมพูชา
กัมพูชานั่นเองนะครับ
ครับขอขอบคุณมากครับ
คนกัมพูชาดั้งแหม่แบบนี้นะครับ
ว้าย อันนี้ดั้งเขายังไม่ขึ้นครับ
โอ้ยนี่ก็แหม่ด้วยนะ
มาแล้วอันนี้ก็
สบายดีสวัสดี
ถอยไป ไม่มันหอย
สบายดีสวัสดีจ้ะ
ครับ ไม่สบายก็ไม่
สบายดีสวัสดี
อันนี้มาจากประเทศอะไรครับ
ลาว
ลาวโอ้โห
นี่ที่หลังลาวอ่ะหน้าไม่ตื่นลง
เน้น เน้นเน้นมี อันนี้ มาสตาร์ตีเลย
เห็นหน้าแล้วหิวซาลาเปาเลย
ว้าย ใกล้ๆลูกขึ้นใกล้ๆไอสวัสดี
ไฮสวัสดี ไฮ
ได้
ไม่เอา
ไม่เอา แล้วมาจากประเทศอะไรไม่เห็นแนะนำประเทศเลย
บอกด้วยนะลูกว่ามาจากประเทศอะไร
สิงคโปร์
อ่า เอาแล้ว
และแล้ว
ขบวนการแห่งเป็น
จอมยุทธ จอมยุทธครับ
ชินสาว สวัสดีค่ะ เซนจ๋าสวัสดีครับ
ชินเจ้าสวัสดีครับ มาจากประเทศอะไรครับ
มาจากประเทศเวียดนามค่ะ
เวียดนามโอเค หมวกเป็นเอกลักษณ์มาก อันนี้จะไปละหมาดที่ไหนครับ นะ อันนี้จับไปที่พูดว่า
สลามาดาตังสวัสดีจ้ะ
สารพัดตัง
สลามาดาตังสวัสดี
อย่ามั่วอย่ามั่ว มาจากประเทศอะไรครับ
บูไน
บรูไน
บรูไนโอเค สารพัดตังเหมือนประเทศนั้นเลย สารพัดตังหมด และแล้ว
เนี่ยมาแฝดด้วย
นะ
สวัสดีจ้ะ บูต้าสวัสดี
นะสวัสดีหมีแพนด้า ฮะ มันเป็นถังแก๊สที่เคลื่อนที่ได้ และแล้วโอ้โห มาพร้อมกับวันพีซ จับไปแล้วพูดว่า สรมัตอะไรนะ
แต่รามเกียรติ์
ไอ้นี่ไม่ซ้อม มาจากประเทศอะไรครับ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย อ่าตกลงสิงคโปร์หรืออินโดนีเซีย สิงห์อินโด
ต่อไปให้เพื่อนๆปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้เฮ้ยปลูก ต้นไม้ต้นไม้ตายหมดแล้ว
ดอกของประเทศตัวเองค่ะ
นะ ของประเทศตัวเอง
ดอกไม้ประจำประเทศมาเลเซียคือ
อ่า
ดอกชบาแดง
เสื้อบาแดง ประเทศต่อไป
ดอกไม้ ดอกไม้ประจำประเทศของเราคือ ดอกกระดูก
ดอกอะไรนะ ดอกประดุกนั่นเอง
ดอกไม้ประจำประเทศกัมพูชาคือ
ช้าง
ดอกลำดวน
ดอกลำดวน
ดอกไม้ประจำประเทศลาวคือ ดอกลีลาวดี
ดอกลีลาวดี เอาเอาสายมันไปพันไปพันกองไฟ
ดอกไม้ประจำประเทศไทยคือดอกซากุระ
ดอกราชพฤกษ์
ดอกไม้ประจำประเทศสิงคโปร์คือ ดอกไม้แวนด้าวิกตอเรีย
ดอกไม้เริ่มจะเพี้ยว อันนี้
ดอก
ประเทศ ประเทศเขา
ดอกไม้ประจำประเทศเวียดนาม
คือ
ดอกบัว
ดอก
โลก
ดอกบัวโรส อันนี้ประเทศบรูไน
ดอกไม้ประจำประเทศบรูไนคือ ดอกพุดบอ
ดอกเซนแบร์ เป็นภาษาตุรกีนั่นเอง
ดอกไม้ประจำประเทศ
จะขำทำไม
ดอกไม้ประจำประเทศฟิลิปปินส์คือดอกกุแก้ว
ดอกดอกอะไรนะ นั่นแหละดอกอะไร
ดอกไม้ประจำประเทศอินโดนีเซียคือ ดอกกล้วยไม้ลายเสือ
ดอก ไอ้ยะ ได้แล้ว ต้นไม้ขึ้นแล้วเรียบร้อย
กิจกรรมการปลูกต้นไม้หมดแล้วนะคะเชิญแยกย้ายกลับบ้านได้เลย
ครับผม เมื่อแล้วลูก ได้แล้วยังไงต่อ
แขนกระดูกหักแล้ว
ครับผม
เคลลี่มา ขอบคุณค่ะ เอเป็นโคไว
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอคุณขอบคุณครับ
ครับ
อคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สารวัตรยกโย
ขอบใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Thank you ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อยากเพิ่ม
เออ โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้โห
กล่าวเพื่อนขอบคุณค่ะ
ครับผม ประเภทตัวไหนฮะ
สวัสดีมาจากที่ขอบคุณครับ
ครับผม
เจมาจากที่ขอบคุณค่ะ
ครับ ประเภทหมีแพนด้า
อามะขอบคุณค่ะ
ครับ
ยามะขอบคุณค่ะ
ครับผม นั่นเป็นนิ้วหรือแง่งขิงนะ
ขอบคุณครับ
ครับ และแล้วก็ตบมือ
ข้าพเจ้า ปวดยืนขึ้น
ยืนเลยครับยืนเลยยกเว้นชุดที่แสดงเมื่อกี้ไม่ต้องยืนที่เหลือยืนหมดเลยครับ ยืนเลยครับยืนเลยที่สอง ยืนขึ้นแล้วนี่ทำตามหยองมือขวากำหลวงหลวงวางไว้ที่หัวใจ หันตัวไปหันชุดที่แสดงเมื่อกี้แล้วเวลากล่าวคำชมเชยให้โบยออกจากใจแบบนี้ สามครั้ง แอบเลย
กล่าวคำชมเชย ตามข้าพเจ้า สามครั้ง ด้วยคำว่า มันเยี่ยมมาก
มาเยี่ยมมากครับลูกมาเยี่ยมมากนะ เดี๋ยวเพื่อนนับก่อน
หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งนั่งมั่วอะไรมั่วอะไรเอามือขวาข้างเดียวให้สองมือเลย มือขวาเดียวมือขวาตั้งสูงขึ้นไปเดี๋ยวเพื่อนนั่งหนึ่งสองสามแล้วพูดไปนะ
หนึ่งสองสาม
รับนั่งลงมา
ครับผม
ต่อไปจุดที่สามจุดที่สามยืนขึ้นลูกเดี๋ยวก่อนที่ยืน เวลาเพื่อนชมเชยแล้วเวลาตอบรับมันจะไม่เหมือนกันลูก เดี๋ยวจะหักไปทุกหนึ่งเฮ้ย
เอาแล้ว
นี่ครับ เราผมเคยยืนสุดนะ ชุดที่จะตอบรับนะลูกนะลูกเสืออะไรว่ามันไม่เหมือนกันนะถ้าลูกเสือในท่านี้แขนขวาทับแขนซ้ายแล้วเวลาจะตอบรับเพื่อนส่วนว่ากระชากแขนก็จะทับกันแหละแต่ลงมวยที่เอว ตรงนี้นะอธิบายก่อนแต่ทีนี้เรานั่งรวมกันแล้วให้ทำแบบเดียวกันหมดเลยคือยืนท่านี้เริ่มในชุดสาม เวลาชมเชยชมสามครั้งแต่เวลาตอบรับตอบรอบเดียวเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า มันเยี่ยมมากหรือตอบให้คำว่าอะไรหนูตกลงกันเองนะแล้วพูดรอบเดียวเลยคำที่สามยืนขึ้นยืนขึ้น แขนขวาแขนซ้าย ทำไว้ อายุว่าเข้าไปที่อ่ะอันนี้ อายุว่าที่แล้วลูก นะพร้อมนะแล้วคำสุดท้ายก้มโกนเพื่อได้ขอบคุณครับแบบนี้แต่หนูก็เปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ ตรงไหมยัง เรียบร้อยนะหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับผู้ดังนี้ก็หนึ่งหนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อยแล้วลง